หนึ่งเทศบาลตำบลอ้องกวางบ้านเพียงช่องวิ่งที่สองเด่นชัยปงป่าหวายช่องวิ่งที่สามบ้านปีเวียงต้าช่องวิ่งที่สี่ห้วยอ้อแม่ลานาช่องวิ่งที่ห้าสองห้วยไม้ช่องวิ่งที่หก วังชิ้นแม่ปานปากกลางและช่องวิ่งที่เจ็ดก็แอปากแม่นะครับ
สองห้วยไม้ครับสองห้วยไม้
คัดเลือกกลุ่มที่สอง
สองห้วยไม้ครับ ผู้หญิงกับสองคนนี่ไหนครับ
ในการแข่งขันวิ่งผลัดและลู่ผสมสี่คูณห้าสิบเมตรนะครับสี่คูณห้าสิบเมตร
มันต้องใจผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนนะครับ ถ้าถ้าเกิดมาครบแล้ว
ช่องวิ่งที่สี่เทศบาลตำบลห้วยอ้อแม่ลานา
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับใส่กำไม่ตีไม่ตั้งนี่ครับ
เทศบาลตำบลสองห้วยไม้
ขอไม่ตีได้นะครับเพราะว่าเออเริ่มตั้งปุ่น
ที่หกเทศบาลตำบล ปานป่ากลางและช่องวิ่งที่เจ็ดเทศบาลตำบลช่อแฮป่าแม่ค่ะ
ตอนนี้อุปกรณ์ของ ไม้ตีนะครับ ที่ติดมือใครไปเอามาคืนด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ตีก็หายยางล่อก็หาย <laughs> ช่วงภาคปลายนะครับ เออรอเวลาอย่างเดียว ให้กิ้งในลูกของตัวเองนะครับ อย่าเอาออกนอกลูก ออกได้ขอให้กลับมาลูกเดิม พี่เลี้ยงห้ามช่วยนักกีฬาเด็ดขาดไม่งั้นผิดกติกา เอาไปแล้วครับไปแล้วครับ รอบนี้เป็นผู้หญิงแซง
ห้ามต่ำห่วงวิ่งนะครับห้ามต่ำห่วงวิ่ง
ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โหลำคาญมาจะพูดอย่างนั้นนะครับ โอ้
ห้ามต่ำห่วงวิ่งนะครับห้ามต่ำห่วงวิ่ง
มันจะทำจุก อย่าง อย่างล่อเลยครับเอาแล้วครับเอ่อ ผัดไม้กันแล้วเปลี่ยนไม้กันแล้วนะครับ อย่าไปตามกันเลยแค่แขนพ่อกันน้องนะครับ อย่าไปตามกันอย่าไปตามกันใจเย็น
เข้ามาที่แรกนะครับตอนนี้
ๆเอามาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหไอ้เหี้ยเขา โอ้โหไอ้เขาไอ้เขา
เออ
เออ บนฝ่าบนเก้าหนึ่งหนึ่งเลยมาตะกน มาตะกนแสงกามาโต
ขอผลไว้นะครับ
เก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับเก็บอุปกรณ์ด้วย